ไม่เจ็บเลยค่ะว่าตอนแรกก็กังวลอยู่เพราะว่าดูคลิปวิดีโอมาแต่ว่าเข้ามาจริงๆก็คือคุณหมอมือเบามากก็รู้สึกมั่นใจในการจัดฟันกับ Clearisma ค่ะใช้ระยะเวลาในการจัดไม่นานพบคุณหมอแค่3ครั้งคิดว่า Clearisma ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าห่างแค่ข้างหน้าแล้วก็ด้วยราคาเท่ากับจัดฟันแบบเหล็กเลยแต่แบบ Clearisma ค่ะใช้ระยะเวลาไม่ถึง1ปีก็เลยคิดว่าจะตอบโจทย์มากกว่าสวัสดีค่ะชื่อเล่นชื่อวีนะคะวันนี้เป็นคนไข้ของ Clearisma ค่ะนี่ก็เข้ามาพบคุณหมอเป็นครั้งที่2เพื่อมาติดปุ่ม attachment แล้วก็มารับเครื่องมือค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะว่าตอนแรกก็กังวลอยู่เพราะว่าดูคลิปวิดีโอมาแต่ว่าเข้ามาจริงๆก็คือคุณหมอมือเบามาก เป็นคนที่ฟันเรียงตัวแต่ว่าฟันห่างค่ะเวลายิ้มก็คือยิ้มไม่สวยเพราะว่าเห็นช่องว่างระหว่างฟันทั้งข้างบนข้างล่างเลยค่ะคิดว่า Clearisma ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าห่างแค่ข้างหน้าแล้วก็ด้วยราคาเท่ากับจัดฟันแบบเหล็กเลยแต่แบบ Clearisma ค่ะใช้ระยะเวลาไม่ถึง1ปีก็เลยคิดว่าจะตอบโจทย์มากกว่า เจอเทคนิค Clearisma หลังจากนั้นก็เลยเข้าไปดูที่เพจ Facebook ของ Clearisma ค่ะก็มีให้ประเมินฟันก่อนตอนแรกก็ทำการประเมินไปแล้วก็ทางแอดมินก็ใช้เวลาแค่วันหนึ่งอะค่ะตอบกลับมาว่าของเราสามารถจัดได้หลังจากนั้นก็คือมีการนัดเข้ามารับหาเครื่องมือแล้วก็ติดปุ่ม attachment ค่ะเข้ามาในครั้งแรกอะค่ะหลังจากสแกนฟันค่ะแอดมินก็จะมีส่งภาพวิดีโออะค่ะขั้นตอนการรักษาแล้วก็ผลลัพธ์ที่ว่าหลังจากที่เราทำการรักษาเสร็จเรียบร้อยค่ะก็รู้สึกมั่นใจในการจัดฟันกับ Clearisma ค่ะใช้ระยะเวลาในการจัดไม่นานพบคุณหมอแค่3ครั้งแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่คอยติดตามการรักษาเราตลอดค่ะแล้วก็มีปัญหาอะไรก็คือสามารถเหมือนออนไลน์กับคุณหมอได้ตลอดเวลาค่ะไม่ต้องกังวลเลยว่าฟันเราจะมีปัญหาแล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วยก็อยากชวนทุกคนเข้ามาจัดฟันในเทคนิค Clearisma ค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะทาง Clearisma มีโปรโมชั่นเคสรีวิวราคา 39,900 บาทของแถมเพียบไม่มีจ่ายเพิ่มอะไรละค่ะจัดฟันใสเทคนิค Clearisma ค่ะ